กราบสบายดีและสวัสดีเบิร์ดสุขุสุคนบ่ว่าพี่น้องพังลาวได้พี่น้องพังไทยหรือว่าพี่น้องต่างประเทศ สาวบัวกะกราบสบายดีเบิร์ดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้สาวบัวก็ได้มาบ้านโนนสะอาดขึ้นกับเมืองชนนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง กะ มากับบ่าวแอ บ่าวไซเนาะก็มีผู้ใหญ่ใจดีทางบ่าวแอเนาะได้ผากเงินมาให้บ่าวแอเนาะ ได้ ซื้อข้าวพ่อแม่พี่น้องมาช่วยเหลือทางครอบครัวของ พ่อคือ กะเฮากะสิขึ้นไปยินดีเนาะ ขึ้นไปยินดีทางครอบครัวของ พ่อคือนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเดียวชาวบัวสิขึ้นไป หาทางครอบครัวของพ่อคือด้วยเนาะกะโอเคพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมพ่อแม่พี่น้องชาวบัวก็ได้มาฮอด เพื่อนชาน ทางครอบครัวเพิ่นแล้วพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสาวบัวสิพา พี่พาน้องเนาะขึ้นไปหาทางครอบครัวเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง กันเนาะเพื่อนชานด้านแป้นของเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสาวบัวพาขึ้นไปหา ทางพ่อเนาะ
มันแตกอะไรลูกอ่ะเด้อลูกเด้อมันแตกไปแล้วไปนอนติ่ง
ขออนุญาตขึ้น เทิงเฮือนเด้อพอเด้อ
โอ้ยขึ้นมาขึ้นมาอยู่ดีไม่แห้ง โอ
โอ้ยสบายดีพ้อสบายดี
สบายดีสบายดีสบายดีโอ้
สบายดี เนาะ
ฮอดแล้ว ฮอดบ้านเทิงชานแท้
<laughs> สบายดีละสบายดี
นอนหากระตื่นแต่นอน
สบายดีละ
สบายดีนะลูกนะสบายดีลูกสบายดีนะ
เพิ่นหากระตื่นบ่พอ
โดยโดยโดยเพิ่นหากระตื่นแต่นอน
โดย โดย
อยู่สองคนกับลูก มาจะหากิน
เฮ้ย เมียไปใช้ฉะพอ
เมียไปดำหน้ารับจ้างหาข้าวกิน
หาข้าวกินเนาะ
โดย โดย
โดย พ่อบ่ได้มีไห้มีหน้าว่าฉะพอ
บ่มี มีแต่เฮ็ดหน้าน้ำเพิ่น ดำหน้าน้ำเพิ่นเพิ่นให้เก้าชอบชิบชอบกินไปท่านนั้น
กะเฮ็ดนาน้ำเพิ่นเนาะ
โดยเฮ็ดหน้าน้ำเพิ่นบ่มีหน้า
โดย กะ ทาง เมียกะไปช่วยเพิ่นหั่นบ่พอ
ไปหาดำหน้ารับจ้าง
ลำนารับจ้างเนาะ
โดย รับจ้าง
โดย
บ่ได้ซื้อข้าว
พ่อก็บ่ได้มีดินดอนตอนหญ้าเลยเนาะ
บ่
บ่มี
มีหยังอยู่นี่ บ่มีดินผู้ค้าบ่มี
โดย นี่เฮือนชานของพ่อเนาะ
โดยของผู้ค้านี่แหละอันนี้
โดย ปุ๊กแต่เฮิงนะบ่พอ
โอ้ยแต่3 ชั่วโมง2-3 ปีแล้วอยู่นี่
อยู่นี่เนาะ
โดย2-3 ปีแล้ว
โดย
มันบ่มีวิธีแลหาบ่มีเฮ็ดหยังก็บ่มีเลย
โดย
พอได้แต่หาข้าวกินได้เงินมา10เช้าก็ซื้อข้าวปองข้าวลองกิน
โดยอยู่พี่โดปองหนึ่งจักพันพอ
เฮ็ดเฮือน ปองหนึ่ง10 ปลายพันแล้ว
ปองหนึ่งอันบ่
15 แล้ว
โดยโดย
ดำหน้าวันหนึ่งก็30,000มันก็ได้แต่2 ปอง2
โดยโดย
โลหั่น
อยู่เฮือนอยู่ซ่านนี่อยู่จักคนพอ
นี่สองคนพ่อลูกหรือสองคนก็ไปหารับจ้าง
ทั้งเบิดก็4คนเนาะ
โดย
โอ้ก็มีลูก2คนเนาะ
ลูกสองคนมีแต่ผู้ชายเบิด
บ่มีผู้หญิงเนาะ
บ่มีผู้หญิงจักคนมีแต่ผู้ชายอยู่
โอ้ ยังสิเอาอีกอยู่บ่พอ
โอ้ยังอยู่ในท้องอยู่ผู้หนึ่ง ม่านนะถือผ้าแล้ว5
โดย
เดือนแล้ว
โดย ยังมานอยู่เนาะ
โดย
กะ ดินนี่ก็เป็นดินของพ่อเองบ่
ดินของรวมของเพิ่นดินของพ่อเฒ่า
เพิ่นปันให้บ่
บ่แล้วอยู่
ขออยู่น้ำเพิ่นบ่
พออยู่น้ำเพิ่น
โดย
ดินนี่บ่มีมีแต่พ่ออยู่
ดินพ่อก็บ่มีเนาะ
บ่มีดิน
อันนี้บ้านเกิดพ่อบ่
บ่แล้วบ้านเกิดนี่ทั้งบ้านเหล่าสุริยะนนม่วงพุ่นแหละ
โดยอันนี้เป็นบ้านเกิดของเมียบ่
บ้านเกิดของเมียอัน
โดย
นี้อยู่น้ำเมียผู้ขามาชูเมียอันนี้
โดย
หาเมีย เมื่อพุ่นก็บ่มีไผเลยพ่อแม่ก็ตายเบิดแหละบ่มีไผมีแต่ผู้ขาผู้เดียวอยู่
โดย
มันเลยบ่
กะญาติพี่น้องบ่มีเลยบ่พอ
มี
บ่มี
มีแต่ผู้เดียวโดดเลย
ทั้งพุ่นไฮหน้าตะกร้าก็บ่มีบ่
บ่มีอยู่พุ่นก็บ่มีพ่อก็ทุกข์ยากคือกัน
โดย
นี่เพิ่นเสียโตไปแล้วก็บ่มีผู้อยู่แล้วก็มาชูลูกหาเมียอยู่เพิ่น
โดย
อยู่น้ำลูกน้ำเมียไปหากินไปที่แล้ว
โดย กะเพิ่นชื่อหยังพอนี่
อันนี้นะ
ลูกชายโดย
โลกนี้บ่เปิ้น
น้องเปิ้นเนาะ
โดย
โดย
ถ้าแป้งเพิ่นก็ไปน้ำแม่
เป็นผู้กกบ่
ผู้กกแล้วตัวนั้น
ผู้กกอันผู้นี้ผู้น้อยเนาะ
ผู้น้อย
โดยโดย
กกกับผู้กกแท้คนกลางนะตายสาม
โดย
คนกลาง ลูกผู้กกมันตายเบิดแล้ว
โดย
คนกลางเบิด
เอาขนมให้เพิ่นกินก็ได้พอ
<laughs> บ่ผมบ่กินอิ่มแล้วว่าเอาแม่ลูก
แล้ว
กิน เอามาอยู่ที่เฉย
ให้กินนมบ่กินนมบ่
กินบ่พอแล้วนี่
แกะนมให้เพิ่นกิน
<laughs> เอามาตัวนี้ลูกเอาตัวนี้บ่บ่มีเงินก็ให้แล้ว
ไปด้านข้านบ่
โดย
โดย กะ
ออกไปหานอก
ทั้งแม่ของน้องนี่ก็ไปลำหน้ารับจ้างเนาะ
โดยกำนัน
ได้วันเท่าไรพอ
วันชามชีพเพิ่นจ้าง
โดย ก็เพิ่นไปคู่มือบ่
บ่หาไปมื้อนี้แหละ
โดย
เพิ่นก็เมื่อยในท้องได้ใช้เพิ่นเจ็บในท้องแน่เพิ่นอยากไป
โดยปกติก็มีแต่พ่อบ่ไป
พวกข้าเนี่ยไปขุดนารับจ้างคือกันหาขุดนาเขาพอได้ข้าวนี่แหละ
โดย โดย
ได้ข้าวมากิน
ได้วันเท่าไรพ่อไปขุดนะ
ไปขุดนะเพิ่นไหลคันว่า10คันก็เพิ่นให้สอบนึง
ข้าวเปลือกบ่ข้าวสาร
คัน ข้าวฉานคันยาวได้บ่แม่นมันชันได้แต่นี่ไปทางรถพุ่นแหล้ว
โดย โดย
10% ต่อสอบนึงเพิ่นให้
พอไปผู้เดียวบ่หรือว่าไปกับหมู่
โดย บ่แลผู้เดียวนี่แหละเฮ็ดผู้เดียวเมาเอาเลยแหละ
โดย
คันไปกับหมู่มันก็สิหมู่ก็มีบัดนี้เขาบ่ไปนำ
โดย
เฮามันคนบ่มีเพิ่นเฮาไปบืนไป
โดย
บืนกิน หากินไปนี่
กะ เฮ็ดนาน้ำญาติพี่น้องอยู่พี่กับเพิ่นยังบ่ได้เฮ็ดบ่
น้ำ ยังเฮ็ดน้ำผู้เฒ่า
เพิ่นยังบ่ได้เฮ็ดบ่พอ
ยังเพิ่นยังบ่ทันดำยามดำเนี่ยไปดำน้ำเพิ่นเพิ่นให้
ยังเนาะ โดยเพิ่นให้จักสอบพอเฮ็ดน้ำเพิ่น
เก้าชอบลางเทื่อก็ชิบ
กระเปลือกเนาะ
โด ชิบชอบก็สิกินก็สิพอเฮาได้บ่ฮอดซำใดเบิด
โดยบัด นาเพิ่นได้จักสอบพอ
โอ้หน้าเพิ่นก็ได้100ปลาย200พุ่นแล้ว
แต่เพิ่นให้เฮาเท่านี้เนาะ
โดย
ดีกว่าอยู่ซื่อๆเนาะพอเนาะ
มีกลัวอยู่แล้วล่ะบ่อยู่ไปก็บ่มีหยังกินเนี่ยนะมีแต่ไปหาดำเอา
โดย
ซอย
ก็นี่ก็พอกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้วกินแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้เนาะ
โดยหากันมาแต่หาหน่อไม้ผักแม่น้ำน้องน้ำนุ่งหมอนี่
โดยไปหาเองเนาะ
ไปหา โดยไปหาเองเฮ็ดกินเอง
โดยทั้งเมียก็ไปกินข้าวอยู่พุ่นบ่
กินอยู่พุ่นเพิ่นบ่ได้ถือข้าวของเพิ่นรับจ้างเอาแล้วก็เพิ่นรับเลี้ยงข้าวอยู่พุ่น
เพิ่น โดย
มาตั้งเทื่อก็เพิ่นเอาข้าวให้ตอนแรกติ๊บนึง เพิ่นมาเพิ่นให้
โดย
แต่ละเทื่อเพิ่นก็จกให้เรื่อยๆเทื่อละติ๊บเอามาพี่เพิ่นให้กิน
โดย นี่ก็ฝนตกก็บ่ได้พระบ่ได้หัวบ่เฮือนซานนี่พอ
โอ้ยสิว่าไปช้างจะบ่มีบ่อนอยู่พู้นแหล้ว <laughs> คันฝนตกน่ะก็เบิ่งหัวเบิดแล้วที่นี่
โดย
ฝนตีเข้ามาทั้งที่ก็เบิดเปียกเบิดแล้วจนพุ่นแล้วคด
ก็ผาก็ขาดได้เนาะ
โดยอยู่คือหนูนี่ <laughs> อยู่เทิงแล้วคดอยู่หั่นแหละ
โดย เพิ่นกินเนาะ <laughs> แซ่บบ่ล่ะ
มันบ่มีหญ้ามีค่า <laughs> โอ้คันได้กินว่าได้นี่
เนาะ
ยังอายอีกยังอาย
บัดผู้อ้ายเพิ่นกะเพิ่นดำนาก็เป็นนะบ่
บ่แล้วยังน้อยนี่แหละ
แบบไปนำแม่ชื่อบ่
ไปลิ้นน้ำใช่ไหม
โด
นี่ไปลิ้นน้ำ
ย ก็ยังเฮ็ดเวียกบ่ได้เนาะ
เออยังเห็น
โดยก็มื้อนี้เนาะมีผู้ใหญ่ใจดีทางบ่าวแอเนาะได้
เบิดแล้ว
ฝากเงินมาให้บ่าวแอซื้อข้าวหรือว่าของอยู่ของกินเนาะ
โดย
เป็นกระต้มขนม เนาะ ก็ดีใจบ่พ่อ
อย่าบ่พอแล้วโอ้ดีใจเลยบัดนี้มาฮอดแล้วมาฮอดจอดถึงดีมุกดีใจ ทั้ง
โดย
เอ้ยน้องช่วยไปที่ก็คิดเห็นดีใจเลยบัดนี้อยู่ดีมีแฮง
โดยมานั่งพี่ก็ได้ลูกละมานั่งพี่ละ
มาพี่ มาพี่ลูกเอามา
นี่เอาขนมมาไว้นี่ก็ได้
อืม
ไว้นี่ก็ได้
อืม
มานั่งพี่ละมานั่งพี่ไว้
มาลูก มานะนี่เอา
ไว้ มาเอานมอ่ะ
ของกินนั่งลงเออกิน
กินนมเนาะ
เอา ฮะ
ข้าวยังมีมาอยู่บ่พอ
ดำโลช่องโลนี่แหละของหากชื่อว่านนี่
โดย
หากไปเอาว่านนี่เอามาให้
ก็ชื่อเนาะ
โดย
กะ กินได้จักเดือนนี่พอ ถ้าสอบนี่นะ
ตอนนี้นะ
โดย
มุงครึ่งนึง
ประมาณครึ่งเดือนเนาะ
โดย
โดย ก็แต่ละมือแต่ละวันก็บ่ได้
และมา
หยุดบ่ได้นั่นเนาะ
บ่แลไม่ได้ไป
มีแต่ไป คุมือเนาะถ้าบ่ไปเฮาก็บ่ได้กินเนาะ
โดยบ่ได้กินทอมื้อนี้แหละได้อยู่เฮือน แต่เก่าก็บ่ได้อยู่
โดย
<laughs> ให้ไปตลอด
โดย
มันยังลูก
ก็มาดีใจนำพ่อเนาะ
เยอะ เยอะเยอะ
ที่มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเข้ามาช่วย
โดยโดยโดย
ทั้งครอบครัวพ่อ
เยอะกับเยอะเยอะ เยอะก่อนเยอะ เยอะ ให้ลูกจะนอนแอบ
โดยเพิ่นอยากแอบเนาะ
โดย
ก็มาดีใจนำพ่อ เนาะครัวเพื่อน ก็มีถ้วยมีบวงอยู่บ่พอ
บ่มีแล้วชี้แหละนี่
แบบนี้เนาะ
กระจกอันนี้กับเพิ่นให้ยาท่านยาคู่เพิ่นให้
โด ย
ไปเพิ่นมาให้บ่มี
กับผ้าห่มที่ดอกที่นอนยังพอได้ใช้อยู่เนาะ
โดยพอได้ใช้แล้วก็มีแต่ของเพิ่นเบิ่แหละมาจากวัดเลยนี่
โดย โดย
เพิ่นเอามาให้ ยาคู่เพิ่นมาเช้านี่เพิ่นก็มาให้โฮมโตๆเลย เพิ่นมาแต่เหนือพุ่น
โดย พ่อก็บ่ได้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่บ่
บ่มีหยัง
บ่มีงูควายก็บ่มีเนาะ
บ่มีเงิน เอาแหงไกลแล้ว ยังบ่มีเงินซื้อ
โดยโดย
<laughs> พอได้จะเข้ากิน
ทั้ง น้องก็แอบแหละเนาะก็
โดย
โอเคเนาะพอเนาะก็มาดีใจนำมาครอบครัวพอนี่แหละ
โดย โดย
ก็สิได้ขอตัวกลับเนาะพอเนาะ
โดยอยู่ดีมีแห้ง
เจ้า
หอดเฮือนถึงชัน ความเจ็บบ่ได้ความไข้ให้มีอายุมันยืนสุขังพลังมันยืนมันยืนเนี่ยที่เรา
โดย
<coughs> เยอะก่อนเยอะเยอะ
ก็โอเคเนาะ
มันอยู่ดีบ่หรือเป็นไข้บ่
ก็ขอตัวกลับก่อนเนาะ
แต่ก็เป็นไข้บ่
สบายดีพอสบายดี
โดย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 สบายดี
สบายดีโดย
อยู่ดีมีแห้ง
กันนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนซานนันแปนของพ่อ กะเวลาฝนตกหรือว่า มันพระกับ เปียกยังเปียกอยู่พ่อแม่พี่น้องก็ยัง ขาดเขินเรื่อง เพราะว่าพ่อก็ บ่มีหลังกะสีมุงเนาะก็ยังมุงบ่แล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะ เพื่อนซานนันเป็นของพ่อกันนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง กันเลยเนาะ ทางพ่อก็บ่มีไร่บ่มีนาเฮ็ดพ่อแม่พี่น้องก็ยังขาดเคินเรื่องข้าวนี่แหละ ก็อยู่ดิน ของญาติพี่น้องเนาะ นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเรือนซานนันแปลงของว่าพ่อ กันนี่แหละ กะมุงยังบ่ทันแล้วเนาะ กันนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องทางเอื้อยทางพ่อก็ได้มาเฮ็ดกินอยู่ตารางนี่แหละพ่อแม่พี่น้องจุพื้นจุไผอยู่ตารางเนาะ กะ เฮือนชานของพ่อกะ หลังกะซีกะ บ่มีใส่พ่อแม่พี่น้องก็ยัง ใส่ยังบ่พอเนาะ กะ ทางพ่อกะบ่มีเงินพ่อแม่พี่น้องบ่มีเงินไปซื้อหลังกะสีมาใส่เนาะ กะ ถือว่า ก็ลำบากพอสมควรพ่อแม่พี่น้องเนาะ กันนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางเอื้อยก็ยังไปหา ลำนารับจ้างพ่อแม่พี่น้อง พอได้เงินเนาะมาซื้อข้าว สู่ครอบครัวกินนี่แหละ กะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวบัวก็สิได้ขอตัวลาก่อนพ่อแม่พี่น้องก็มา ยินดีทางครอบครัว ของ พ่อเนาะ ก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์เนาะฝากติดตามสาวบัว พอให้มีกำลังใจถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะ ก็สาวบัวสิได้ ขอตัวลาก่อนถ้าว่าสาวบัวถ่ายผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะถ้าว่าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวบัวพอมีกำลังใจถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆขอ กล่าวคำว่าสบายดี